เหี้ยเลย
โอ้โห ไป
ไป
ไปสิ
เออ
<laughs>
อี
เดี๋ยวแล้วมันมีกล่องอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะ
Cheers ตรงนู้นมีไม้อ๋อตรงนี้เป็น
เออใช่
โอเค
เอา
ไอ้เหี้ยอะไร
ดังนั้น
เหี้ยอะไร
เดี๋ยวขอคิดกัน เออ
แล้วคิดฮีโร่ เย้ เอ๊ะ
<chuckles>
ติด
มันไม่ถึงอ่ะ
ไฟเอ้ยนี่ไงไม้
นี่เราต้องใช้ไม้ ไม้ เกี่ยวไว้เปล่าเกี่ยวไอเนี้ยไม่ให้มันโยกหรือเปล่า
นี่
โอ้ย
ใช่ใช่เกี่ยวนี่
กูแข็งแรง
<laughs> มึงทำเลยอ่ะ รอ กูเกาะรอ
ขอหัวสักทีหนึ่ง
<laughs>
มึงเอามานี่มึงเอามาตรงนี้วิจัย
โดน
นี่เอามาฆ่าตรงนี้
อ๋อ
ทำร้าย
ไหน
นี่เนี่ยฆ่าตรงกลางเนี่ย ให้มันไม่ขยับ
มันจะ บินเหรอวะ
โนให้มันแบบไม่ขยับ <laughs>
<laughs>
สลับกู
ใจช่วยดิใจ
เด้อ
เออว้า
อันนี้
ดูแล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 เฮ้ยอย่า
ไม่ได้อ่ะ
นี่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  นี่นี่
โอ้
นี่นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เอ๊ะ
เอาไอ้พวก เกี่ยวอะไรเล่นยากชะมัดเลยเนี่ย
ร้องไห้ ขำ
อึ๊บ อึ๊บ
ฉันมีพลัง
โอเค เดี๋ยว แกได้แล้วแกได้แล้ว
มา
ดึงไปดิดึงไป
แกได้แล้วแกได้แล้วเอ้ย
ดึงไป
ไอ้ มึงอย่าไป
ออกนะสิ
เจอ เจอ
Fuck
เอ้ยของกูเออเออเออแม่จับ เออเอ๊ะ
เราไม่ได้
แล้วก็ดันไว้
เอ้ยเออ
เอ๊ะ
ดันไว้ดันไฟ
เอ๊ะ
ดันดันดันเอา
มึงไปอยู่ตรงนั้นแล้วมึงยก ให้มันพลาด
ยกขึ้นมา
โอ้ ไหนหมด เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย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 
กูเหนื่อย เหนื่อยวะ
ได้ไม้แล้วเอาเหี้ยเฮ้ย
วายาด
เหนื่อยใจ เอาไป เออนั่นแหละวิจัยอย่างนั้นแหละอ้าว
ปล่อยปล่อยปล่อยไป ปึ๊บ
เอ๊ะ
ปึ๊บปึ๊บจับโอเค
เอ๊ะ
เออ เดี๋ยวชนเอา
มีอะไรเกิด
นี่ไง แล้วมันได้แล้ว
บัก เอ้ย
เมื่อมันต้องวิ่งขึ้นไปตรงนู้นน่ะมึงเห็นไหม
อ๋อ
Maybe two guys here.
รู้ละ รู้ละกูรู้ละกูรู้ละ I am strong.
Maybe อืม
นี่ไงนี่ไง เอ้ยเฮีย Assassin's Creed อ่ะ
ไม่ถึง หรือว่าเอาไม้ไปพาดตรงนั้นวะแบบให้เราเดินผ่าน
ไม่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  เออใช่ป่ะ
ขอดูไปว่าไม้มันอยู่แถวนั้น
ต้องเอาไม้ตั้งเป็นเสาแล้วก็หลุดขึ้นไป
อ้าย
Maybe
ฝ่ายช่วยด้วยจะตก
<laughs>
เอ้ย ไอ้แบ็ค
Live life king มูฟาซ่า
หลับ มึงฟาสดอก ไม่ทำอีกอ่ะ เออดีเอ แล้วก็
ไม้เขี่ยกล่อง
ว่ามันน่าจะใช่แหละเพราะไม้มันยาวอ่ะ
ไม้เขี่ยกล่อง
เย่ เย่
Got this
เย่
got this got this
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่กำลังจะรูดไม้
Call me
Call me by your name I didn't care you love me.
<laughs>
ทำอะไรกัน
อะไรวะเกมนี้ไม่เห็นสนุกเลย
เออ ไปละไป
อะไรเกี่ยวอะไรกับกู
เอาสะดุดอีกเอาไป เอ๊ะ
อะไรวะเกมเลยปวดหัวชะมัดเลย
เอามาเอามาเอ๊ะไปกู
เอาไปดี
เอ๊ะเอา โดนถีบหน้ากูอีก
โอ้ดูแลว่านะไม้อ่ะเอาไว้เดินผ่านวะ
ไม่
เดินผ่านเออเดินผ่านสักที่
มันจะตั้งกับอะไร
อะ ทำอะไรของกูเนี่ย
ต้องเอาขึ้นข้างบน เออ
อ๋อ ไปเลยไปเลยไปเลยกูรู้ละ I'm smart
<laughs> อืม เออ อืม อืม
เอ๊ะ
ยี่
เดินดิมัน เออไม่ No no
วันนี้ก็ไม่เสร็จ
โอ้ shit
Fuck is this? เอ๊ะ I'm climbing It's
Yeah
send to me.
yeah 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 yeah
Ah, fuck! Oh, I got it. I got it. Move, bitch.
How?
My God.
แต่ไม่เสร็จอีก
Eh,
<laughs>
good idea. Oh, oh, yes.
โอ
จะถึงไหมวันเนี้ย
้ เอ้ย
No! Take Jojo. This is the last of my hormones.
ได้
ไม่ได้ไป
เสร็จปุ๊บ มันยาวถึงไหม
ถึง
Sure
Yes.
ปล่อยนะ
Oh shit.
สีเขียว
ปล่อย
No. มันโอ้
มึงจับปลายได้ไหมมึงจับปลายได้
Back off. ได้มาดิ
เออ
เรียบร้อย เอ๊ะ
เอาใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งทำนะ
เอ๊ะ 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 I got this.
เออ
Got this under the bag. Ooh.
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วปล่อย
ปล่อยเหรอ
เออไม่
Fuck.
เออ
มันเหมือนมันยาวไม่ถึงเว้ยมันเหมือนมันถึงนะเว้ย
ปล่อย
เดี๋ยวนะ <laughs>
เรา
โอ้
เร็ว
เอาไปเอากล่อง เพื่อมาถ่วงตรงนี้แล้วเราก็กระโดดข้ามไปเหรอ
let's go Space
Yes, I'm Spetsnaz soldier.
ใช่ปะ ไหนไหนลองนี่ ไหนแม็กกับวิจัยมายืนตรงนี้ดิเนี่ยเนี่ยยืนถ่วงฝั่งเนี่ย
อืม ฮือ เย้ อ่ะ
ใช่ปะ ไม่ใช้กล่องโอ้โห ลองดิ
อืมอืม มันต้องได้มันต้องได้ ข้าคือความเร็ว
ไม่ลองก่อน
ข้าคือความเร็ว
Oh fuck.
เนี่ยเอาเร็ววิจัยวิจัยวิจัยก่อนไหมเนี่ยยืนถ่วงตรงนี้ไหม
ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว
ยืนถ่วงฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ข้าคือความเร็ว
อ๋อ
<laughs> เนี่ยยืนถ่วงตรงเนี้ยเนี่ยมึง
ได้เฮ้ยได้แล้ว
ไปแล้ว
สเกิร์สเกิร์
<laughs>
เอาเอาเอา
คอหัก
ก็ save แล้ว
เอาละ เออ อึ๊บเออ
ไปเออกระโดดจับไป
เอ้ย
เออ
เอ้ย ไอ
อ้าวไม่ถึง <laughs>
โอเค โอ้
ต้องรอจับต่อ
อา
And now what? And now what?
เอ
อืม
I know what to do. What's this?
อึบอึบเออ
เข้ากล่องเหรอ
จับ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 
Yes.
ผมจับของผมทัช แล้วอ๋อกูตก
วิจัยมาเบียดกับกูทำไม
ไป
อะไร
เออ
เออใบยาก
ตามเป็น Yes. Yes.
ชูมือ
อ้าวไม่กระโดดอ่ะมันไม่
Ah,
อืม
กระโดดให้กู
no!
<laughs> กูไม่เกี่ยว
I'll never let go, Jack. No!
<chuckles>
Fuck
ใจ
ว่า
ฮึบ <chuckles>
เดี๋ยว
พี่ใจ
มาเตะ
พี่ใจ
เออใช่มันต้องถ่วงอันนั้นนะ
อะไร ไปตรงนั้นได้ไง
อยู่นี่
น่าจะต้องถ่วงอันนั้นอะถ่วงอีกด้านหนึ่ง
ทำนี้ทำนี้
เชี่ย fuck you
มันต้องไปทางไหนก่อนมันต้องขึ้นไปข้างบน
ไอเนี่ยอาจจะต้องให้มีคนถ่วงตรงปลายนะ ด้ามจับ
จะหมุนยังไงวะ
<chuckles>
อืม
อ่ะ
อืม call me by you
ไม่งั้นก็ต้องกระโดดไปจับก้านตรงนี้แหละแล้วก็หมุนเอา
ฮึบ โอ้
อ๋อ yes
เฮ้ย
<chuckles>
yes
เอ้ยไม่ใจมันไปทางนั้นเหรอ มันไม่ได้ไปข้างบนคุณเหรอ
อย่า เออมันไปข้างบน
อ้าว fuck
Yeah <chuckles> แล้วมันรีด้วย
อ่า
โหลด checkpoint ใหม่ เพราะตรงนั้นมัน
fuck
แป๊บนึง
มาดึงมาดึงมาดึง
Yeah อ้าว <chuckles>
<coughs>
กูนึกว่ามันจะโหลดตรงนั้นใหม่เนี่ย
โอ้โห
แล้วเราไปหยิบปลายสายยังไงวะน่ะ
I am อ๋อแป๊บนึง
อืม กระโดดเนี่ยกระโดดไปตรงเนี้ยแล้วหมุนอันนี้แทนอะ อันที่วิจัยอยู่อะ
ใช่
เออ มึงจับตรงปลายได้ปะตรงอันนั้นอะแล้วเหวี่ยง
พยายามหมุนอะ
เหวี่ยง
กูต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อน
Yeah
มันไม่ถึงเลย
ใครบอกไม่ถึง
<chuckles>
เอาไปกระโดดเหยียบมัน
บ๊ายบาย
เฮ้ยมึงลองเข้าไปดิเออ
มัน save ปะเอ้ย โอเค
save
เซฟ
งั้นออกไปตายเลย
โอ้โห